วันตึ๊บเลยครับ เป็นไง ดูครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับมาใส่ คืนบ่สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับคนเบิ่ดเวียกอีกแล้วครับผมมีเวลาครับมื้อนี้ มาแล้ววันอาทิตย์ครับค่ำๆมื้อนี้ประมาณ บ่าย 3แล้วครับมื้อนี้ก็มาลงเหยื่อสดนะครับหน้าดินก็จะเป็นเหยื่ออกไก่ครับเดี๋ยวเฮามาติดตามรับชมผล เอาละครับผม เป็นไง อยู่ครับ เรียบร้อยครับ
เอ้ย เรียบร้อยครับ เอ้ย
มาแล้วครับ มาใส่ไงเห็นแล้วครับ
โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้วิ่งย้อนครับเนี่ย
เออ
เอาขึ้นมาครับ เอาขึ้นมา
โอ้ย ว่าใส่ไง
โอ
แต่พอ้ใส่ได้
นี่น่าจะประมาณ โลกว่าครับ
ใส่สองซ้ำนี่ก็พ่อดอก
โอ้
ครับโชว์
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ เอานาบันมาจับแม่ฮะ โชว์ดูผลงาน โอ้แต้มแรกครับมือนี้
วาย
โอ้ยนี่นะอ่ะครับกิปเปอร์ แต้มแรกแต้มแรกมือนี้มาแล้วครับ
รอตั้งโดน
ตามหาใส่ซีใส่หาครับ อันนี้น่าจะ ฮอด2บ่
ประมาณสอง
ประมาณ2เนาะ ยังไงครับ เอาลองสั่งมึงดูนี่ นี่ครับ
เอาสั่งเลย
จึ๊บ อู้2 โล 4ครับ2 โล 4ตัวนี้ โอ้มันครับแต้มแรก
อ้วนอ้วนอ้วน
วันตึบเลยแต่ว่า
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห มันหมานครับแต้มแรกมาแล้ว
ต้องตามกันมาติดติด
เริ่มเข้าแล้วครับเริ่มเข้าแล้ว
ตัวนี้ขอปากเลย
โอ้ยแห้งดีครับ
แห้งดีเลย
ครับ แต้มแรก เขาของหน้าบันนะครับ2 โล 4ครับตัวนี้ โอ้ยใหญ่อยู่ครับอ้วนตึ๊บเลยครับปลาแถวนี้ อ้วนๆครับ
ไม้รับไม้รับ
รอชมผลงานแต้มต่อไปครับ ขณะเมียนไปใส่บันเฮา
ว่างมันแถวนั่นละ เมื่อเดียวถุงว่าต้องว่างเลย บ่ต้องละ
แต้มที่2มาแล้วครับ อู้
โอ้ยบ่ได้
มันคือโดดจังสั้น
มันโดดหนีเลย
<laughs>
พอถ้าได้วัดโดดหนีแล้ว
โอ้
พอได้วัดโดดหนีไหม
เงียไปพร้อมแล้วมันโดดกินเงียเราเมื่อกี้นี่ตามรถพุ่นครับน้ำอยู่พุ่น
แปลกบ่ <laughs> โดดเราไปเลย
โอ้ย
บ่ยังดอกไฟให้มันใหญ่อีก ใส่โลกกลัวนั่น
<laughs> ไวคักไวคัก
เอาสายกระตุกเอา
อีกแล้วเอาอีกแล้ว พื้นบ่ อยู่บ่ อยู่บ่ครับเอาแล้วครับ
โอ้
บ่อยู่อีกแล้วตีโอ
มันค่าย้ก่อนวัดว่าท่าน
<laughs> พลาดอีกแล้วครับผม
มันค่ายก่อน
แต้มที่สี่พลาดแล้ว
คือว่าพลาดดูแท้เหมือนนี่มือพลาดบ่
<laughs> ตื่น
ค่ายก่อนเลยค่ายเร็วโพด
โอ้ย พลาดอีกแล้วครับพลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้ว
ลาดอกไก่เลยนี่ ปลาติดปล่อยมันจักน้อยกะ มากินไหมมากินไหมมาได้อิ่ม โอ้มันเฝ้ากินเฝ้าขยับเลยหนีเลยเมื่อกี้นี่
เอาสายเมียกัน
ไปเด้
<laughs> หรือสายมันเพิ่งจมน้ำก็เมื่อกี้นี่คือกระตุกยืบรวด นี่แต่ขั้นเพิ่งตีไปละ
มันมาเร่งอีก
โอ้ เดี๋ยวพาดูแท้มื้อนี้ เป็นจังไหน
ซี่แล้ว พลาดซี่แล้วเมื่อดิ มันก็ชินกับเอิกไก่ป่ะ สับเงี้ยดูอะไรยังสิล่ะไอ้นั่นคือกันกับเขาตีเงี้ยปลอมแน่ไม่เงี้ยสดแน่ล่ะ ตีเงี้ยปลอมกัดตุ้มเปิดหน้าลอกล่อให้มันไหลมาสั้น
โอ้มื้อนี้กะ จบแล้วครับผลงานมื้อนี้3แต้มเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนเบิ่ดเวียกน้ำเลยครับนี่ครับ นี่ครับ3แต้มมื้อนี้3แต้มครับผมก็มีใส่2กับ3ครับแล้วก็มีใส่2ใส่1ครับ3แต้มครับมื้อนี้